งานกูเอามึงก่อนใช่ไหมแอดเวทได้ปะเช็คได้ทุกอย่าง
Connected.
ป่ะกู โดนแบนอีท
Sound muted.
เลยน้องกูไปเลยให้
เออมึงแดกไข่แน่ไอ้หน้าหีกูโดนแบนอีทตั้งแต่วันที่สิบเก้าไอ้สัตว์กูไม่ได้เข้ามาต่อยไอ้ตุ๊ด
พี่ยังไหวไปไหนน้อง พี่ยังไหวไปเนี่ย
อะไรมึง
มึงกับกูเมื่อไหร่ล่ะ
เอาคุยอะไรกูกูโดนแบนเฉยๆกูกูไม่ได้โดนแบนกูไม่ได้ไปด่าพ่อ
เอาเปล่า
เอาดีปืนเสียกลัวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ใคร กูไม่ได้เข้าเซิร์ฟกูก็โดนปวยโปก็ไม่ได้เล่น
เนี่ย เอากูเปล่าไอ้สัส
โดนแบนไปโดนแบนนะเชอร์
ไอ้ดำ
เอ้ากูรอสตาร์ปลดกูไม่รีบกูอยู่กับเมีย
มึงเรียกกูว่าอะไรนะ
กูกลัวกูเหรอ
มึงเรียกกูว่าอะไรนะไอ้ดำ
ต่อยกับกูเปล่า
เฮ้ยมึงเรียกกูว่าอะไรนะไอ้ดำปะ
มาเดมาเดมาเดมา
เอ้ยเหี้ยเรียกกูว่าไอ้ดำไอ้สัตว์ไอ้ขาวมากมั้งไอ้เหี้ย
เอาปะเนี่ยต่อยปะเนี่ย
มึงลองต่อยลองสองกับพวกกูดีกว่า
ใครก็ได้เอาเปล่าหนึ่งก็ได้ หนึ่งหนึ่งกับกู
เธอคิดถึงใครอยู่
ปวดมันเล่น
รู้ไหมว่าดูออก
เหี้ยโดนยัดปะ ต่อยอยู่
ต่อยต่อยรถอยู่ต่อยรถอยู่
อย่าเลยไม่ต้องบอก
กูเข้าบุกี้
เพราะว่ากลัวฉัน
โอ้ยเหี้ยกูโดนลำ
มึงคากิอะไรมึงคากิอะไร
เสียใจ
หึเขาเขากูเขากูคากีแดง
พี่คากิอะไร
คงคิดถึงเขาอยู่
ต่อยรถจะตายแล้วไอ้รถตาย
รู
กูเหลือสามสิบปล่อยกู้เล่นก่อนปล่อยกูเล่นก่อนปล่อยกูเล่นก่อน
ในใจเธอมีแต่เขา
กูยัดอยู่กูยัดอยู่กูยัดอยู่ปล่อยกูเล่นก่อน กูเหลือสี่กูเหลือสี่
ไหวปะวะไอ้สัส
เปิดเดี๋ยวทำเท่าไหร่ภาพมันตรงเกินไอ้เหี้ย
อุ้ยมึงรีบเหรอแป๊บนึง
โอ้ควยร้องไอ้เหี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยควรกูปรับเดี๋ยวทำอยู่มึงรีบทำเหี้ยอะไรสัตว์
ควยไอ้สัตว์เล่นอะ สัตว์ แล้วบอกคอมแรงไอ้เหี้ยแต่มึงวิ่งสี่ร้อยอ่ะรู้ปะ
เอา แรงดิเอาเรื่องของมึงไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ย
ควรความแรงต่อยกากไอ้เหี้ย ร้องไอ้เหี้ยอะไรสัตว์สามศูนย์เนี่ยไอ้หี
ชินสคริปต์แล้วเออน่ะ ในกูกูเริ่มชินสคริปต์แล้วนะมา
เออเรื่องของมึง
ดวงดาวที่เปล่งประกายกว่าฉัน โอ้โอ้กลไกสมองฉันค่อยๆ shut down shut
ต่อเองต่อเองต่อเอง
down แค่อยากจะเป็นดวงดาวที่พรางพราวพรางพราวมันยังกับดาวดวงนั้น
ต่อยรถเยอะมาก
ให้เธอมองมาที่ฉันสักที
พี่พี่เขาคาบุกิเจ็บจัดอะคาบุกิตายพี่เหลือสี่สิบ
มันเหลือน้อยมากน้อยมากน้อยมากผมเกาแม่งโคตรเยอะเลย ถ้ากินอ่ะผมเกา
กูเท่า
แล้วฉันควรทำยังไงให้เธอ
ต่อย
proud เธอ proud ในความเป็นฉันเธอคงจะ turn around
อุ้ยกูโดนลำ
turn around เพราะเธอกลับมองเขาเป็นดังดวงดาว
ตายคู่
ดวงดาวที่เปล่งประกายกว่าฉัน โอ้โอ้กลไกสมองฉันค่อยๆ shut down shut down แค่อยากจะเป็นดวงดาวที่พรางพราวพรางพราวมันยังกับดาวดวงนั้น
หวยหวามหาย
ให้เธอมองมาที่ฉันสักที แล้วฉันควรทำยังไงให้เธอ proud เธอ proud ในความเป็นฉันเธอคงจะ turn around turn around เพราะเธอกลับมองเขาเป็นดังดวงด วดวงดาวที่เปล่งประกายกว่าฉัน
โว้ยกูโดนยัด โอ้ยกูโดนลำ
โอ้โอ้กลไกสมองฉันค่อยๆ shut down shut down แค่อยากจะเป็นดวงดาวที่พรางพราว
คุย กูไง
พรางพราวมันยัง
เขาผู้หญิงเจ็บจัดอะปล่อยเยอะจัด
ดาวดวงนั้น ให้เธอมองมาที่ฉันสักที
ต่อยโดนหมดต่อยโดนหมดต่อยโดนหมดโดนตาย
เจ็บเจ็บเจ็บจัดเจ็บจะตายละ
คุยกระจอกไอ้เหี้ยห้าสองไอ้กาก
พอแล้วไอ้เหี้ยรู้มือคุยไอ้เหี้ยสุดท้ายนี่หนึ่งก็แพ้น้องกูทั้งสองก็แพ้พวกกูพวกคุยเป็นที่อะไรพวกกูมาเดือนถึงถิ่นไหนไอ้เหี้ยได้แค่นี้เหรอวะ
เอ้ยมาเอากูบ้า มาเอากูบ้า
อะไรมึง
ไอ้คุยเอ้ย
มาเอากูบ้าคาบุกิมาเอากูบ้า ไอ้เหี้ย